สัดส่วนไว้เลยนะถ้าใครที่จะเอาไปเผื่อพื้นที่นะ เป็นพื้นที่ลิฟท์ที่รถเข็นเข้าได้นะรถเข็นเข้าได้นะครับนะ กว้างนะแนวกว้างคือแนวนี้แนวกว้างนะหนึ่งเมตรสิบเซนคุณเผื่อไว้นะจริงๆมันอาจจะเมตรห้าเซนประมาณนี้นะแล้วแต่ยี่ห้อแต่ว่าคุณเผื่อไว้เลยเมตรสิบเซนปลอดภัยนะครับส่วนความลึกเนี่ยเมตรสี่สิบนะฮะเมตรสิบเซนคูณเมตรสี่สิบนะครับจำไว้เลยนะฮะอ่ะ ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าเราจะ decorate ไอ้ตัวโถงตรงนี้เนื่องจากว่ามันเป็น double volume แบบนี้เห็นไหมตรงข้างบนเป็นผนังสูงขึ้นมาเลยนะฮะผมก็เลยต้องการที่อยากจะ decorate ตัว ที วี wall ตรงนี้ให้มันดู grand สักนิดหนึ่งนะครับไหนๆก็ทำ double volume มาแล้วนะเราก็อยากจะสนับสนุนให้พื้นที่นี้ มาดู special มากขึ้นมาอีกนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะฮะไอ้ตัวนี้จะเป็นลิฟต์นะฮะตัวนี้เป็นลิฟต์ผมก็คิดว่าลิฟต์ home ลิฟต์ทั่วๆไปนะฮะอย่างที่เห็นอย่างเงี้ยคุณหาได้ตั้งแต่ราคาสักห้าแสนนะยันกระทั่งล้านห้านะฮะสองชั้นมันแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่แบรนด์นะครับแต่แน่นอนมันมันแล้วแต่เราเลือกนะอยู่ที่ตังในกระเป๋าคุณนะฮะซึ่ง ตรงนี้ผมแค่แนะนำว่ามันควรจะมีนะฮะมีส่วนมียี่ห้ออะไรก็ต้องไปศึกษาเอานะครับทีเนี้ย การเชื่อมต่อระหว่าง space ชั้นหนึ่งกับชั้นสองเนี่ยเราใช้ตรงนี้เป็นเป็นคอหลักเพื่อเพิ่มอำนวยความสะดวกแต่จริงๆเรามีบันไดอยู่แล้วนะครับ ตรงโถงนี่มันเป็นโถงทางทีวีตัว ที วี wall ตรงนี้ผมก็เลยได้